อยากจะเจอแม่สักครั้งหนึ่ง อยากเข้าไปกราบ ก่อนที่ว่าตัวเองจะหมดลมหายใจก่อน เพราะว่าตัวร่างกายนี่ก็ไม่สบายอยู่แล้ว
เป็นอะไรครับ
เป็นไทรอยด์เป็นพิษ แล้วก็มาเป็นมะเร็งด้วย เวลาทรุดทีนี้มันจะใจสั่น มันน็อก มันน็อกมาหลายรอบแล้วอะค่ะ
เขารับฟังอยู่ อยากจะบอกอะไรกับเขาไหม
บอกว่าคิดถึงแม่ รักแม่
พูดคำว่ารักได้เต็มปากเลยเหรอ ทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้เลี้ยงดูเราเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็ ย้อนกลับไป ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้ว มันก็เป็นการพูดคุยที่ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ด้วยครั้งแรกที่ได้ยินเสียงกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าในใจหนูน่ะ ก็ไม่เคยที่จะแบบว่าจะทิ้ง ก็คือว่าอยากจะตาม แต่มันก็ตามไม่ได้ อยากจะตามมาหาแม่ หมดหนทางจริงๆ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้